สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สพ
พ่อสอ
ครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับ
โชค ครับ
ค่ะพ่อสอ
FC พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ส.พาโชคกสิมาท้าวความกสิมาให้แนวทางแล้วครับพี่น้องก็ถาม ถึงตัวเลขคำนวณของส.พาโชคหลายผู้หลายคนอยู่คนที่เพิ่นถามหาครับ สูตรคำนวณของส.พาโชคจริงๆแล้วก็มีผิด ปี 2564 นี่ผิดเทื่อนึงครับผิด งวดก้อนนี่ครับงวดวันหนึ่งบ่ผิดงวดก้อนนั่นผิดครับผิดเทื่อเดียวนะครับเขียนบ่เข้าครับ บาดนี้ สิมาเท่าความถึงงวดวันหนึ่งเนาะครับงวดวันหนึ่งหัน เลขเด่นของส.พาโชค เลขเด่นก็มี5มี7ครับมี5มี7มี2เลขดับหลักหน่วยบนก็คือ0สำหรับงวดที่แล้วนะครับเลขวิ่ง2แต่ว่าเลขวิ่งหัน ให้วิ่งตัวพิษครับแต่ว่าเลขเด่นมันมีอยู่5กับ7เนาะครับ กับ2เลขหลักครับ เลขหลักก็มีอยู่3หลักครับ เลขว่างนะครับคือว่างให้ก็คือ2คือ5คือ7นะครับ การหลัก2ที่ว่างให้งวดที่ผ่านมาก็20 21 28 24 29นะครับเลขหลักที่ว่างให้งวดที่แล้ว หลัก5ก็มา52 53 58 59นะครับ หลัก7นี่อยู่3คู่ครับ หลัก7นี่74 78 79ผลปรากฏว่า79ก็มาตรงๆครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ แต่เลขวิ่งเลขเด่นเนาะครับเลขเด่นเลขก็มี5มี7มี2ก็มาน้ำกันครับ7กับ5มาน้ำกันงวดที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่า ผ่านเลขดับหลักหน่วยบนก็ถือว่า ผ่านครับถือว่าไปต่อได้เนาะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ครับงวดนี้พี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาไว้ได้ครับ
เอามาโชว์นะครับอันงวดก่อน
โอ้งวดก่อนบ่ครับ
งวดการมาโชว์นะโชว์นะครับ
เห็นบ่ครับพี่น้องครับ
ครับนานครับ นี่งวดก่อนนะครับ
ครับอันนี้แนวทางงวดที่แล้วครับ
อันนี้งวดก่อนนะครับเป็นไรครับแน่นอนป่ะครับ
เห็นบ่ครับเห็นสู้กล้องบ่ครับ
เห็นครับยกนี่ขึ้นอีกเล็กน้อยก็ได้ครับได้แล้วครับเดี๋ยว นี่ครับโอ้
นี่งวดที่แล้วนะครับสำหรับงวดที่แล้ว
ครับ นี่งวดที่แล้วนะครับเข้า79ตรงๆเลย
ครับ 79ตรงๆครับเลขดับหลักน้อยบนก็0ดับหลักน้อยบนครับกับว่ามี0นะครับ
เนาะครับ ตรงๆครับ ครับ
หลักน้อยบนครับก็ถือว่าผ่านครับ
ผ่านครับงวดนี้ผ่านครับ5กับ7มาเด่นเข้าคู่กันเป๊ะเลย 5775 นะครับ
ครับ งวดที่ผ่านมามันก็เข้าคู่กันครับ
ครับ ครับครับ
มานํกันครับเอา
ครับเอา
ตอนนี้เฮาก็มางวดต่อไปเนาะครับเนาะ ตามต่องวดต่อไป
ครับ
สำหรับ งวด วันที่16กันยายน2564ครับ งวดนี้ง่ายครับเลขเด่นมีอยู่2ตัว จริงๆแล้วมันเด่นมาหา2ตัวครับ
ครับ
หามาคูเลย5 5เลย แล้วก็0มาเป็นตัวร่องที่จริง0บ่มาก็ได้ที่นี่สพระโชคว่ามัน นั่นก็เลยจับ0มาใส่น้ำครับ พอ0มันก็มาอยู่แต่ว่ามันเป็น ถ้ามากสิมาบน0ขันตามสูตรขันมันแจ้งแต่ก่อนเนาะครับ สำหรับงวดวันที่16กันยายน2564เนี่ยพี่น้องก็เตรียมสมุดปากกาเลยครับสิไปซ่าๆ เขียนไว้ครับ เด่นหาครับเด่น5กับ0วิ่งหาด้วยครับงวดนี้วิ่งหา
วิ่งหาตัวเน้นเลยบ่ครับ
ครับตัวเน้นเลยครับ
ตัวเน้นเด้อ
วิ่งหาบนล่างครับงวดนี้ครับ
ครับ
สำหรับเลขดับหลักหน่วยบน 1 บ่มาหลักหน่วยบนครับสำหรับงวดนี้เนาะ เฉพาะบนเท่านั้นเด้อครับ1บ่มาหลักหน่วยงวดนี้ กับบ่ได้ว่า 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับทุกอย่างมันก็มีความ เป็นไปได้เหมือนเนาะมีเข่าได้รุดได้เนาะอันนี้เฮาก็ เอาไปวิเคราะห์เบิ่งกับเป็นแนวทางนะครับ ก็สิทำให้เฮาประหยัดได้ ระดับหนึ่งอยู่ครับพี่น้องครับ แล้วก็ต่อมา เลขหลักครับ เลขหลักมันมีอยู่2หลักเนาะครับ เลขว่างให้ก็คือมีหากับ0เท่านั้นครับวันนี้มีหากับ0เลขก็มีอยู่หลักหานี่ แต่เฮามักหาก็เน้นหาด้วยครับ มักหาก็มีหา4ครับ 55พี่น้องเขียนไปนั่ครับเขียนซ่าๆครับไปซ่าๆ54 55 56 58ครับ95กับ15ครับ มี6คู่ครับ อันนี้คัดมาแล้วครับคัดเลขวันเลขกำลังวันเลขตัดมาเรียบร้อยครับ แต่พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ้งถ้ามากก็จัดตามได้ครับ เดี๋ยวทวนอีกครับ54 55 56 58 95 15ครับ หลักศูนย์ครับพี่น้อง หลักศูนย์ ก็มี02ครับ02 04 06 05 07ครับ 02 04 06 05 07ครับ หลักศูนย์มี อยู่5คู่ครับ ทั้งหมดมีเลข11คู่ครับ
โอ้ทั้งหมดนี้11คู่เป็นจักหลักครับ
ครับ11 คู่ มันมี2หลักครับ
มีสองหลักแค่นั้นงวดนี้ยังซื้อง่ายตัวนี้
ครับมีหลักหากับ มีหลักหากับหลักศูนย์เท่านั้น
ครับ งวดนี้ซื้อง่ายเนาะกระสัน
การมักหลักหาก็จัดเลยมี 6คู่ครับมี 6คู่เท่านั้นครับ
ครับ จัดหาครับครับ ครับ
พอเพื่อนส่วนมากแล้วตัวเลขที่จัดมานี่มันสิบ่ออกตัวกลับแต่ว่าก็มี มันก็มีอยู่
โอ้โหครับ
มันก็มีตัวกลับมันก็ออกก็ ให้พี่น้องกลับไว้ล่ะครับกลับไว้ดีที่สุดเพราะว่ามันจะเป็นได้เนาะ ตัวเน้นให้ครับสำหรับงวดนี้เน้น ตัวเน้นกับ15
ครับ
ขีดเส้นใต้ไว้เลยครับ15กับ05กับ07ครับ3คู่นี่เน้นให้3คู่งวดนี้ครับ ขันลองลงมากกับแม่น
เอาครับวงให้ก็ได้ครับ
ตัว ครับเดี๋ยวสิขีดเส้นใต้ให้พี่ให้น้องเฮาครับ
ครับ ขีดเส้นใต้ครับ
เดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้ครับ
ลังคาเพิ่นมักหน่อยตัวนะครับเนาะ
ครับตัวเน้นๆก็มี
ครับผม
คันขีดเส้นใต้เส้นเดียวเนี่ยหมายถึงว่าเน้นเป็นตัวรองครับ
ครับ
คันขีดสองเส้นหมายถึงว่า เน้นหนักครับ
ครับโชว์ครับ
อันนี้เป็นตัวเลขครับ
โอ้โชว์ตัวเลขครับ
โชว์ตัวเลขให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ
อันนี้เป็นหวยคำนวณของส.พาโชคนะครับ
ครับเบิ่งไว้เขียนแคปไว้ครับ
งวดประจำวันที่16 กันยายน 2564 นะครับ เลขเด่นก็คือ5กับ0วิ่ง5ครับตัวเน้นเนาะครับ
ครับ ครับวิ่งหาครับ
เลขดับหลักหน่วยบน เฉพาะหลักหน่วยแค่นั้นนะครับ1ครับ หลักหน่วยบนนะครับ
เฉพาะบนเท่านั้นครับ
ครับครับ เลขหลักก็เรียนง่ายครับท่านผู้ชมงวดนี้มีแค่2หลักงวดก่อนมีอยู่3เดียวเนาะครับ
ครับเมื่อก่อนมี3วันนี้มี2 หลักครับ
แต่ว่าก็เข้า 79เนาะ
ครับ
ครับ หลัก5เลยครับ ก็54 55ตัวเน้นร่องครับตัวนี้56 59 15นั่นว่า
ครับ15 คือเป็นตัวเน้น
โอ้ 15 นี่ตัวเน้น
เน้นหนักครับ
หนักเลยครับ
55เป็นตัวรองครับ
ครับ เราก็หลักศูนย์นะครับ ก็มี02 04 06 25ตัวเน้นคือกันครับสรุปแล้วคือ เน้น15กับ06ครับ เน้นครับแล้วก็07ก็เป็นตัวรองเน้น
ครับ
07กับ55เนาะครับเนาะ อันนี้
07 55 เป็นตัวรองครับเป็นตัวรองคือถ้าเฮาสิเล่นนี่ก็มันมีอยู่ถ้าหลักศูนย์ก็มีอยู่05กับ07นี่ครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาเพิ่นอันนี้ มักเป็นส่วนตัวครับ
อื
แต่ว่ากับมันหนาเลขที่น่าจะมานะครับคิดว่าน่าจะมา
ม ครับ น่าจะมา
ครับ
ก็ให้กลับไว้แน่จักหน่อยเนาะ
ครับกลับไปแน่ก็
บางที่กันพลาดครับ
ครับ
แต่ส่วนมากเข้าตรงๆครับออกตรงครับส่วนมากออกตรงนะครับแต่ว่า
แต่ส่วนมากมันจะออกตรงครับ
จะหลายๆงวดค่อยสิกลับเนาะ
ครับมันก็มีอยู่ออกกลับก็มีครับโดนๆนั่นสินะครับแต่ว่ามันมีครับมันเป็นไปได้หมดเนาะ
ตาม ครับ ตามที่สังเกตเบิ่งเนาะครับส่วนมากจะออกตรงครับ
ครับตามที่สังเกตมาครับ
แล้วก็ เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดเลย
เลขวิ่งมีพลาดงวดมีพลาดงวดหนึ่งปี64เนี่ยครับเพิ่งพลาดไป
มีพลาดทุกงวด ปี 64ครั้งเดียว
เทีเดียวครับครั้งเดียวครับ
โอ้ครับครับครับ พลาดครั้งเดียวนะครับ
กับเขาก็พลาดครั้งเดียวงวดก้อนเนี่ยครับงวดวันหนึ่งกับเขางวด
ปี ปี64พลาดที่เพียงเที่ยเดียว
ครั้งเดียวครับครั้งเดียวครับ
โอ้เลขสองตัวเนี่ย
ครับเลขติดนี่ครับ
แบบเวลาวิ่งนี่จะวิ่งแค่สองตัวแค่นั้น
เลขติดเลขวิ่งนี่แหละครับ
เราก็ให้วิ่งตัวเอกกับตัวเดียว
ครับ
นะครับแต่ว่าสิให้มาสองตัว
ครับ
จะให้วิ่งตัวเดียว
ก็วิ่งคันพี่น้องมากกะคือมันเป็นเลขเด่นอยู่แล้วนะครับวิ่งตัวใดก็ได้ครับบนล่างครับ
คือ เน้น ครับ ครับเลขเด่นครับวิ่งศูนย์ก็ได้วิ่งหาก็ได้นะครับเอาสั้นครับ
ครับผมมันเป็นตัวเด่นอยู่แล้วครับ
โอ้ครับดีๆครับนี่ก็สูตรของพศพาโชคนะครับท่านผู้ชมครับ ขอขอบคุณสพาโชคหลายๆด้วยครับ คลิปนี้ก็สพาโชคก็ให้ตัวเด็ดตัวดีไปแล้วด้วยครับท่านผู้ชมพลาดเพียงครั้งเดียวเนาะครับครับขอบคุณพศหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับพี่น้อง FC ก็ไปวิเคราะห์เบิ่งได้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงก็ให้พี่น้องให้มีสติในการลงทุนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอให้ FC ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวย ถูกหวยรวยเงินกันทุกคน